One, two, three, come on!
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกพื้นที่เนาะ ทักทายบ่ายวันพฤหัสนะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันนะคะ ทักทายจากสาวมุกดาหารค่ะ ชีวิตในออสเตรเลียเหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวมุกดาหารจะชวนเพื่อนๆ มาลองผงค่ะ เป็นผง slim นะ ก็คือแบบ เป็นผงลดความอ้วนนะทุกคน อยากรู้นะคะว่าเป็นยังไงเนาะเพิ่งได้มานะ จะมาลอง3รสนะคะเพื่อนๆ ก็เลยมาชวนเพื่อนๆลองด้วยกันนี่นะคะ นี่ มีรสเป็นช็อกโกแลตนะทุกคน แบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาลองทีละรสทีละรสทีละรสนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ จะทานอาหารน้อยลงนะ แล้วก็มาทานผง โปรตีนแทนเนาะ ไม่ได้โฆษณานะทุกคน แค่อยากรู้ว่าเป็นยังไง ว่ารสชาติเป็นยังไงก็เลยเอามา ลองกับทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ได้แก้วมานะคะ 2แก้วเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองรส มันมีช็อกโกแลตนะทุกคน รสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็สีฟ้าเป็นรสวานิลาเนาะ แล้วก็สีชมพูนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวลองสตรอเบอรี่ก่อนนะทุกคน ว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่สตรอเบอรี่นะทุกคน สตรอเบอรี่ค่ะ เขาก็เขียนว่า 40 กรัมนะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเทน้ำก่อนนะ ครั้งแรกนะทุกคน ครั้งแรกนะ ไม่ค่อยแบบลองอะไร เกี่ยวกับแบบ เขาเรียกว่าอะไร ลดความอ้วนเท่าไหร่เนาะ ใส่น้ำก่อนนะคะ เทน้ำลงไป เดี๋ยวมาดูกัน ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าเทน้ำประมาณนี้นะทุกคน ผงสตรอเบอรี่นะคะ เห็นไหม เทลงไป ไม่เป็นยังไง อู้ ถ้าท่านไหนที่เคยลองแล้วก็เม้นต์มาเล่าให้กันฟังหน่อยนะคะ อันนี้สาวมุกดาหารจะลองครั้งแรก กับเพื่อนๆเนาะ มาดูกัน คนค่ะ อุ้ยหอมอะ หอมอะทุกคน ว้าว หอมนะคะเนี่ย โอ้ เข้มข้นมากเลยอะ <laughs> หอมมากเลยทุกคน รสนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ อุ้ยแต่มันข้นอะ มันข้นมากๆเลยอะ ทุกคนดูสิ แบบข้นแบบนี้เลย <laughs> โอ้มันเป็นก้อนด้วยนะ มันเป็นแบบผงโปรตีนนะคะ พอดีเพื่อนแบบ แนะนำมานะคะ ก็เลยลองดู เพื่อนให้มาด้วย <laughs> ได้มาจากเพื่อนนะคะ นี่นะคะ เพื่อนหนูให้ลอง อุ้ยมันก็ข้นๆนะทุกคน แบบนี้แบบอย่างเงี้ยค่ะ นี่ <laughs> เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวจะชิมแล้วนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงเนาะ แต่มันหอมอะ หอมอะทุกคน หอมหอม รสชาติจะเป็นยังไงอะ เดี๋ยวนะคะ ลอง หอมอะทุกคน เดี๋ยวลองดู อร่อยอ่ะมันเป็นแบบเดี๋ยวนะคะ อีก อร่อยอ่ะ ใช้ได้อ่ะทุกคนแบบ หอมมากๆอ่ะ ติดใจเลยอร่อยอ่ะ อุ้ยอร่อยทุกคน โอ้แบบ อิ่มเลยนะคะเนี่ย เราแบบทานแทนข้าวได้นะมันจะทำให้เราแบบ ไม่ค่อยหิวแน่ๆเลยค่ะมันเป็นแบบ หอมอร่อยอ่ะ อร่อย ใช้ได้ค่ะสตรอเบอรี่ผ่านค่ะหอมหอมอร่อยอร่อย ว้าวชอบเลยค่ะครั้งแรกแนะนำเลยนะทุกคนอร่อยจริงๆนี่ครั้งแรกค่ะเดี๋ยวต่อไปลองรสวานิลาบ้างสตรอเบอรี่ผ่านค่ะ ว้าวอร่อยเลย วานิลานะคะ วานิลามา วานิลาก็จะเป็นซองสีฟ้านะทุกคนนี่สวยไหม นะคะต้องเทน้ำก่อนเนาะ เทน้ำค่ะ โหจะอิ่มก่อนไหมเนี่ยทุกคน จะลอง3รสนะคะเพราะว่ามีหลายรสมากๆเลยอะ มีสตรอเบอรี่มีวานิลามีช็อกโกแลตมีรสกล้วยนะคะแต่วันนี้จะลองแค่3รสให้เพื่อนๆดูเนาะ ได้แล้วค่ะสตรอเบอรี่อร่อยอะ ชอบ วานิลาโอ้วานิลาก็สวยนะคะผงแบบ เฮ้ย ชอบเลย โอ้ นี่นะคะ คนเลยค่ะโอ้โห จะชอบรสไหนที่สุดนะ นี่ โอ้ เพื่อนให้มานะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้ซื้อมานะ <laughs> แต่ก็ชอบแล้วอ่ะเดี๋ยวจะไปซื้อบ้างละ โอ้วานิลาไหนดมสิ โอ้วานิลาหอมด้วยค่ะ แบบสตรอเบอรี่ก็หอมวานิลาก็หอม โอ้จะอิ่มก่อนไหมทุกคนได้แล้วเราก็คนนะคะแบบนี้เลย วานิลานะคะเพื่อนๆ วานิลาอร่อยอีกค่ะแต่ว่า วานิลาจะละมุนกว่าสตรอเบอรี่นะ วานิลามันจะแบบ ละมุนกว่าสตรอเบอรี่นะคะ อุ๊ยอิ่มเลยทุกคนแบบกินแทนข้าวได้นะคะแบบถ้าเพื่อนคนไหนแบบว่า ทานแบบมื้อเช้าอย่างเงี้ยค่ะก็อิ่มนะทุกคนแบบรีบเร่งอะไรอย่างเงี้ยได้ โหอิ่มแล้วอ่ะจะลองสตรอเบอรี่ได้เอ้ยไม่ใช่จะลองช็อกโกแลตได้ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวพักก่อนพักก่อน วานิลาอร่อย ถ้าเทียบกับสตรอเบอรี่กับวานิลานะคะสตรอเบอรี่จะหวานแบบ ชื่นใจนะคะแต่วานิลาก็จะ หวานแบบไม่แรงเท่าไหร่อ่ะอธิบายยังไงดี วานิลาก็จะหวานแบบละมุนน่ะทุกคน แต่ถ้าระหว่างสตรอเบอรี่กับวานิลาก็สตรอเบอรี่ค่ะ ให้สตรอเบอรี่5คะแนน เต็มนะคะวานิลาได้4คะแนนเนาะเดี๋ยวจะลองช็อกโกแลตแต่ตอนนี้แบบ แน่นๆนะ <laughs> น้ำเหมือนดื่มน้ำเยอะ ทานแทนข้าวได้เลยทุกคน แบบมันเป็น Slim Brand นะเขาเรียกแบบ เหมือนแบบทำให้เราอิ่มอะค่ะอร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้ค่ะทุกคน เนาะ มาค่ะเพื่อนๆรสสุดท้ายนะคะที่จะพาเพื่อนๆลองในวันนี้ก็คือ ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะเดี๋ยวขอเทน้ำก่อนนะคะ ช็อกโกแลตจะเป็นยังไงนะ อิ่มมากเลยค่ะทุกคนลองไป3ซองเหมือนเราดื่มน้ำเยอะนะคะ นี่นะคะ ช็อกโกแลตนะคะ แต่ก็อยากลองแบบให้ครบ3รสตั้งใจว่าจะลองให้ครบ3รสแล้วไงคะ นี่นะคะผงช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลตก็จะเป็นผงสี ช็อกโกแลตนะคะสีน้ำตาลเนาะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่แบบทานอยู่แล้วนะคะก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะเนาะว่าแบบทานต่อเนื่องแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าสาวมุกดาหารเพิ่งลองวันแรกค่ะ เนาะถ้าท่านไหนที่แบบ ลองแล้วทานอยู่แล้วอะ หรือว่าแบบชอบเลยอะไรอย่างนี้เนาะก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนอยากลองก็คอมเมนต์มาถามได้ค่ะ เนาะเดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะคะแต่ว่ารู้สึกว่าชอบมากๆเลยค่ะ อิ่มอะ แบบถ้าเรารีบเร่งก็คือ มื้อเช้านะคะก็ทานแทนข้าวได้ด้วยอะทุกคน ชอบเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อมาไว้นะ ได้แล้วค่ะ นี่คือช็อกโกแลตนะคะ ลอง ช็อกโกแลตก็อร่อยค่ะ อร่อย นี่มาแล้วทุกคน อิ่มมากๆเลยค่ะ ช็อกโกแลตก็ถือว่าผ่านนะคะ ทั้ง 3 รสที่ลองมานะคะ สตรอเบอรี่ วานิลา ช็อกโกแลตนะคะ ก็อร่อยทั้ง 3 รสเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยู่ที่ออสเตรเลียเนาะ สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้นะทุกคน ผลิตที่นี่ด้วยเนาะ นั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารก็พาเพื่อนๆมาลองทั้ง 3 รสแล้วนะคะ แต่ว่าสาวมุกดาหารชอบมากๆเลย สตรอเบอรี่นะคะ มันแบบหอมแบบ ชื่นใจดีค่ะเพื่อนๆ แต่โดยรวมก็อร่อยทั้ง 3 รสเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพักก่อน <laughs> เดี๋ยวจะ กิน ช็อกโกแลตให้หมดนะคะ เพราะตอนนี้แบบดื่มไป 3 แก้วแล้วแน่นมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเนาะ ติดตามรับชมนะคะ สาวมุกดาหารชีวิตในออสเตรเลียนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าจะหาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ลองกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันดีๆของทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย